ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ ณ ห้องประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นายชาติชาย อุทัยพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธาน กต.ตร.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดสมุทรปราการ ณ ห้องประชุมศาลาประชาคมอำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีพลตำรวจตรีชุมพล พุ่มพวง ผบก.ภ.จว.สมุทรปราการ นายถาวร โมครัตน์ อัยการจังหวัดสมุทรปราการ รองประธาน กต.ตร.สมุทรปราการ เฮียเอี๋ยว สุดใจ จิรยาภากร ประธานที่ปรึกษา กต.ตร.พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ประกอบไปด้วย พันตำรวจเอกพันลบ อาแรมล่า พันตำรวจเอกวิชิต บุญชินวุฒิกุล พันตำรวจเอกชูตระกูล ยศมาดี พันตำรวจเอกวรา เดชาพินันท์ พันตำรวจเอกปกประภพ บดีพิทักษ์ และตลอดจนคณะกรรมการที่ปรึกษา กต.ตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการ กต.ตร.ทุกสถานีในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ตัวแทนตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจน้ำ เข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยก่อนเข้าสู่วาระการประชุม นายชาติชาย อุทัยพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธาน กต.ตร.ได้มอบประกาศเกียรติคุณ ให้กับคณะกรรมการ กต.ตร.ผู้ส่งเสริมการงานของคณะกรรมการ กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการจำนวน 5 ท่าน ประกอบไปด้วยด้านป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ด้านรักษาความสงบ ด้านปราบปรามยาเสพติด ด้านการจราจร ด้านดูแลสาธารณสมบัติ และด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จากนั้นเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ 2 ฉายวิดีทัศน์แนะนำภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ฉายวิดีทัศน์ผลงาน กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ แนะนำตัวคณะกรรมการ กต.ตร.คณะที่ปรึกษา กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ รายงานสถิติอาญาสิโดยพันตำรวจเอกพันลบ อแลมล่า รองผบก.ภ.จว.สมุทรปราการ รายงานสถานภาพเงินกองทุน กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ โดยนายสุรศักดิ์ บุรณบุญวงศ์ จากนั้นเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องเพื่อพิจารณาการรับที่ปรึกษาเพิ่มเติมจำนวน 10 ท่าน ขออนุมัติใช้เงินสนับสนุนกิจกรรมตำรวจภูธรภาค 1 งานเกษียณ ตลอดจนเรื่องศึกษาดูงานในประเทศของคณะกรรมการที่ปรึกษา กต.ตร.และข้าราชการตำรวจที่มีผลงานดีเด่น นอกจากนี้ขออนุมัติจัดทำวารสารผลงาน กต.ตร.ขออนุมัติในหลักการเรื่อง กต.ตร.ตำรวจภูธรภาค 1 สัญจร และขออนุมัติสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ในงาน กต.ตร.จังหวัดสมุทรปราการ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.